ใจว่า ว่าเป็นน้ำใจจากคนที่เป็นผู้ประกอบการจนถึงช่าง
ครับ ครับ
ครับก็เกิดขึ้นมาก็ได้กระแสตอบรับที่ดีว่า เราก็น่าจะทำต่อนะเรื่องนี้
ครับ
นะครับเพราะว่าเรื่องพวกนี้มันไม่มีใครดูแลกันทุกอาชีพเขาก็ดูแลกันเอง
ครับ
อาชีพช่างโซล่าอาชีพผู้ประกอบการพลังงานแสงอาทิตย์มันไม่มี
ครับ
เราก็เลยอาสารวมตัวกันนะครับ หลังจากนั้นเราก็มีการจัดอบรมนะครับ อบรมในรูปแบบของ
เป็นเวิร์กช็อป
เวิร์กช็อปครับ
หรือเวิร์กช็อป
ก็จะเป็นโปรแกรมที่มาใช้ดีไซน์ การติดตั้งโซล่า
อ๋อ
นะครับจากแต่ก่อนก็มานั่งคำนวณกันนะครับใช้สูตรคำนวณกัน
ครับ
กว่าจะดีไซน์การติดตั้งได้ค่อนข้างยาก
ครับ
แล้วก็มีการจัด อบรมโปรแกรม PVSYS นะครับวันนั้นก็ได้รับเกียรติจากคุณวิเวกก็เป็นวิทยากรให้นะครับแล้วก็เรื่องของ SketchUp นะครับก็มีนะครับก็ช่วยให้ผู้ประกอบการต่างๆเนี่ยได้เข้าถึง ความรู้ใหม่ๆ
ครับ
นะครับเกิดขึ้นมา แล้วก็ในช่วงโควิดที่ผ่านมาในช่วงตอนโควิดตอนช่วงมาใหม่ๆแรกๆทางสมาคม
เมื่อ ต้นปีที่แล้ว
ใช่ครับทางสมาคมเฮ้ยทำยังไงดีก็คนปัญหาคนว่างงาน
นะครับ อ่า
นะครับเราก็คิดเราแบ่งปันก็คือ เราเชิญคนที่ตกงาน นะครับ
อ๋อครับ
มาตรวจคัดกรองมา ตรวจ สุขภาพแล้วก็มา ให้ความรู้เรื่องของการติดตั้งโซล่า
ครับ
นะครับก็มีการจัด กิจกรรมขึ้นนะครับหลังจากนั้นเราก็ได้รับเชิญนะครับไปร่วมงาน เซต้าที่ไบเทคนะครับไบเทคก็ เป็นงานด้านพลังงานนะครับที่ใหญ่ที่สุดงานหนึ่งของประเทศไทยนะครับแล้วก็ได้รับเกียรติแล้วก็รวมกลุ่มกันผู้ประกอบการ ไปช่วยกันนะครับไปออกแสดงสินค้า
ครับ โอ้นี่เราไปทั้งเมืองทองธานีทั้งไบเทคเลยนะครับ
ใช่ครับแล้วก็มีการร่วมลงนามนะครับกับวิทยาลัยอาชีวะต่างๆเพื่อยกระดับนะครับ มาตรฐานเรื่องของ
ครับ
วิชาชีพต่างๆเนี่ย
ครับ
ให้เข้าถึงการอบรมหรือเข้าถึงความรู้เรื่องของโซล่านะครับ
ตอนนั้นเป็นสมาคมยังครับหรือยังเป็นชมรมอยู่
ตอนนั้นยังเป็นชมรมอยู่ครับ
อ๋อเป็นชมรมอยู่
ครับผม ครับแล้วก็ที่ผ่านมาล่าสุดเนี่ยเราก็มีการรวมกลุ่มกันระหว่างผู้ประกอบการตอนนั้นก็เป็นสมาคมแล้วนะครับ
ครับ
ตอนนั้นเราก็ได้ทราบว่าปัญหาของที่ โรงเรียนสอนคนตาบอดเนี่ยเขามีปัญหาเรื่องของภาระค่าไฟฟ้าครับอาจารย์
ครับเอ๊ะสมาคมนี้อยู่ที่ไหนครับเออ
มีปัญหาเรื่องค่าไฟฟ้า จัดตั้งอยู่ที่จดทะเบียนอยู่ที่กาญจนบุรีครับแต่ว่า
อืม อ๋อแม่สมาคมผู้ อะไรผู้พิการตาบอดสระบุรี
อ๋อไม่ใช่ฮะอันนี้คือเป็นโรงเรียนครับโรงเรียนสอนคนตาบอด
อ๋อเป็นโรงเรียนเหรอ อ๋อ
นะครับอยู่ที่ปากช่องนะครับ
ฮะ อ๋อ
นั้นเราก็ได้ทราบว่าโรงเรียนเนี้ยเขา เรื่องมีปัญหาเรื่องของภาระค่าไฟฟ้า
อ๋อ
ครับเราก็คุยกันเองในสมาคมว่าเราจะไปช่วยสังคมยังไง
อ่า อ๋อครับ
แต่ว่าเราไม่ได้รับไม่ได้เป็นในรูปแบบการรับบริจาคนะ
ครับครับ
คือสมาคมเราไม่ได้รับเรี่ยไร
ครับ
นั่นคือจุดยืนของสมาคมเราแต่ว่าเราจะลักษณะเหมือนกฐินพระป่า
ครับ
นะครับผู้นำเข้าอินเวอร์เตอร์ นะครับมีอินเวอร์เตอร์นะครับ ก็เอาอินเวอร์เตอร์มาช่วยนะครับ ส่วน
อ๋อ
ผู้นำเข้าแผง ก็เอาแผงมาช่วย นะครับ
อ่า อุปกรณ์การติดตั้ง
ผู้นำเข้าอุปกรณ์การติดตั้ง
อ๋อ
ก็เอาอุปกรณ์การติดตั้งมาช่วย
โอ้โห ครับ
นะครับเราจะไม่ได้รับในรูปแบบของตัวเงิน
อืม
แล้วเราก็ไปเจอกันที่นู่นเลยก็ไปมอบไปติดตั้ง
เรา เรา เรามีช่างเราก็เอาช่างไปช่วยตั้ง
ใช่
ครับ
ช่างแล้วก็เอาช่างไปช่วย นะครับแล้วก็ไปช่วยกันติดตั้งวันนั้นนะครับ ก็เรียกได้ว่าทำให้ น้องๆนะครับผู้พิการทางสายตาเนี่ย ก็ได้สัมผัสแผงโซล่านะครับอย่างในรูปเนี่ยนะครับ
อ่า ครับ
เขาไม่เคยเจอแผงโซล่า
อืม
น้องก็จินตนาการต่างๆเลยคือโซล่านั่นคืออะไรเขาก็มีโอกาสได้สัมผัส แล้วเนี่ยครับคือผมอยากจะขยายความตรงนี้นิดนึง
อ่า
ตอนที่เราสมมุติว่าเราผ่าตัด ดวงตา
ครับ
สิ่งแรกที่เราจะเห็นอาจารย์คิดว่าอะไรนะ
แสง
อ๋อถูกต้องครับ
อ่าผมเป็นไหมนะ
ไม่ใช่คนรักไม่ใช่พ่อแม่แต่สิ่งแรกเนี่ยตาเราจะใช้ได้หรือเปล่าเนี่ย
ไม่ใช่แสง อืม ครับ
สิ่งที่เราอยากเห็นคือแสงแรก
แสงครับ
ของการที่ผ่าตัดตามาเนี่ย
ครับ
เราจะอยากเห็นแสงแรก
ครับ
นะครับซึ่งจริงๆพวกเราเนี่ยแสงเนี่ย เรามีบ่อย
ครับ
แต่ว่านะครับน้องๆเนี่ยไม่มีแสงนะครับ ครับผมก็เป็นเรื่องของ